มีมติอย่างนี้เท่ากับในทางวิชาการในทางหลักการยอมรับว่าซิโนแวคแม้กระทั่ง2เข็มมันก็มีปัญหา ว่ากันที่จริงเขาก็เตือนเรื่องซิโนแวคมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ว่ากันที่จริงเขาก็เสนอมาตั้งนานแล้วฉีดสลับชนิด อันน่ะเข็ม1ซิโนแวคก็ไปแล้วใช่ไหมเข็ม2ต้องสลับชนิดนะอย่าซ้ำด้วยซิโนแวค
ผลเพิ่งออกผลเพิ่งออก
ปรากฏว่า มีบรรดาอาจารย์หมอหลายคนทีเดียวรวมถึงผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขดาหน้าก็ออกมาปกป้องซิโนแวคจนกระทั่งเขานินทากันปกป้องจังไอซิโนแวค
อืม อืม
ประทานโทษนะ ก่อนที่จะมีมติ เมื่อวานมีมติใช่ไหม
ใช่เมื่อวานประชุมไงประชุมเมื่อวานไง
อังคารสัปดาห์ที่แล้วคณะรัฐมนตรีเพิ่งมีมติอนุมัติจัดซื้อซิโนแวคอีก 10.9 ล้านโดส
6,000 กว่าล้านบาท
6,000 กว่าล้านจ่ายก่อนครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งอาทิตย์หน้า
อีกครึ่งหนึ่งต้องจ่ายอาทิตย์หน้า
หรือเปล่า
ซื้อทำไม มีคำถามทันที
ซื้อมาฉีดเข็มหนึ่งไง
เอาเหรอ
ซื้อมาฉีดเข็มหนึ่งไงแล้วแอสตราเข็มสองไง
แอสตราเข็ม2มีให้ฉีดหรือเปล่าแอสตรา
เดี๋ยวก็รอสิเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่จนป่านนี้แอสตราเซเนกามันยังไม่กล้าตอบประเทศไทยเลยนะว่าในเดือนกรกฎาจะส่งมอบได้กี่ล้านโดส
แต่ได้ของญี่ปุ่นแล้วไงเมื่อวาน
ของฟรี
ของฟรีมาก่อนไงอย่าไปคิดเลยมากฟรีเฟอร์ไม่ฟรีรับหมด
ล้านหนึ่ง เข้าใจล้านหนึ่งพอไหม
ไม่พอหรอก แต่ดีกว่าไม่มาไหมล่ะ
แต่เขาตั้งคำถามว่า
10 ล้านโดสใช่ไหม
ไอ้10 ล้านโดสตามสัญญาซื้อขายกับแอสตราเซเนกาน่ะมันจะมาเท่าไหร่
มาไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง
มา5 ล้านนี่ปราณี
เดิมมา 4
แว่วว่าจะเดือนนี้จะส่งมอบไม่ถึง5 ล้านโดสแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เดิมบอกมา4แล้วบอกเดี๋ยวจะให้ได้ถึงสัก 5
booster dose หมายความว่าฉีดเข็ม3ซ้ำเข็ม3ให้บุคคลด่านหน้า ประกาศเลย
7-8 แสนคน
ซ้ำด้วย แอสตราเซเนกามีฉีดให้เขาหรือเปล่า อย่างที่สองนะต่อไปนี้ทุกโรงพยาบาลปรับสู่การฉีด เข็ม1ซิโนแวคฉีดแล้วฉีดเลยจบแต่เข็ม2ต้องซ้ำด้วยแอสตราให้ถือปฏิบัติทันที มีฉีดให้เขาหรือเปล่า